สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พบกับช่อง Tree Garden เหมือนเดิมนะครับผมเป็นช่องบอนสีนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับบอนสีต่างๆนะครับหลังจากผมได้ ศึกษาบอนสีแล้วก็ได้ปลูกบอนสีมาเป็นระยะเวลาประมาณสองเดือนแล้วนะครับก็ได้มีหลายพันธุ์นะครับ หลายอย่างนะครับที่ได้นำมาปลูกกันไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับหรือ เป็น หัวบอนสีนะครับแล้วก็ต้นแยกนะครับบอนสีนะครับเอามาปลูกดูนะครับว่ามีความแตกต่างยังไงเนาะ อันนี้เราจะมาอัปเดตอีกต้นหนึ่งนะครับที่ผมได้ ซื้อนะครับต้นบอนสีมาปลูกเป็นต้นเล็กนะครับแต่ว่าต้นนี้แตกต่างจากต้นอื่นๆนะครับ ก็คือเป็นต้นแยกนะครับแยกจากต้นแม่นะครับ ซึ่งมีนามว่า กุเปรันนะครับ บอนสีต้นนี้มีนามว่ากุเปรันกุเปรันนะครับกุเปรันนะครับเป็นยักษ์อีกตนหนึ่งนะครับในตับของ รามเกียรติ์นะครับ ในตับรามเกียรติ์นะครับซึ่งเป็นยักษ์นะครับผม อ่า นี่นะครับดูลักษณะภายนอก แต่ต้นนี้นะครับได้มานะครับสองใบนะครับเป็นต้นที่มีขนาดเล็กนะครับต้นแยกออกจากต้นแม่นะครับตอนที่ซื้อมานะครับจะยังไม่กัดสีนะครับ จะมีเพียงใบนี้นะครับ จะมีเพียงใบนี้นะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับที่ได้เหี่ยวลงแล้วก็ตายไปแล้วผมก็เลยเด็ดทิ้งนะครับแต่ใบนี้นะครับได้งอกขึ้นมาใหม่แล้วแทงยอดขึ้นมาใหม่นะครับเขาก็ได้นะครับกัดสีอย่างสวยงามนะครับ อย่างสวยงามมากนะครับ สำหรับบอนสีกุเปรันนั้นนะครับก็มีชื่อเรียกต่างๆนานาออกไปนะครับบางคนก็ เรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับคนที่เขาตั้งชื่อให้ก็เรียกอีกชื่อหนึ่งอย่างนี้นะครับดูลายบอลอ่า ดูลายครับสวยงามมาก ต้นนี้ยังไม่เคยแกะถุงนะครับผมใช้เวลาอบอยู่ในถุงนี้ประมาณสองเดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะถุงให้ดู แกะถุงกันเลยนะครับ มาชมกันเลยนะครับหลังจากที่แกะถุงออกมาแล้วสีสันของกุเปรันนะครับเท้ากุเปรันนะครับจะเป็นยังไงหรือพญายักษ์กุเปรันจะเป็นยังไงลักษณะของใบนั้นจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับการดูแลก็เหมือนเดิมนะครับผมก็เอาไว้ในถุงอบเหมือนเดิมนะครับลักษณะเหมือนบอนทั่วไปนะครับ สำหรับเท้ากุเปรันนะครับหรือพญายักษ์กุเปรันนั้นนะครับ เมื่อแตกใบใหม่ออกมาลักษณะของการกัดสีนะครับก็จะ พื้นใบนะครับจะมีลักษณะเป็นสีเขียวนะครับกัดสีด้วยสีขาวนะครับมีเม็ดสีนะครับเป็นสีชมพูนะครับละเลื่อละเลื่อ นะครับ อยู่บนทับทับอยู่บนสีขาวอีกครั้งหนึ่งนะครับสะดือนะครับจะเป็นสี นะครับแดงนะครับ ก้านใบนะครับเรามาดูก้านใบ ก้านใบจะมีสะพานนะครับสะพาน นะครับลักษณะต้นก็จะมีเสี้ยนนะครับ สวยมากนะครับสวยมาก นะครับ อันนี้เป็นใบ ใบที่ติดมากับต้นนะครับเป็นต้นแยกหน่อมานะครับลักษณะของต้นแยกหน่อนะครับก็จะโตช้านิดนึงนะครับเพราะว่า เป็นการแยกหน่อออกมาจากต้นแม่นะครับการที่จะเจริญเติบโตนั้นต้องอาศัยระยะเวลานะครับและอุณหภูมิที่เหมาะสม นะครับต้นนี้นะครับ โตมาค่อนข้างที่จะ กัดสีสวยพอสมควรนะครับ กัดสีสวยมากนะครับ สำหรับ บอนสีกุเปรันนะครับราคาตอนนี้ก็ ถือได้ว่า หาชมได้หรือแล้วก็หามาครอบครองได้ได้แล้วนะครับเพราะว่าราคาไม่แรงมากนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับผมก็หาซื้อมาครอบครองได้แต่ว่าลักษณะของการกัดสีนั้นก็จะสีสวยมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ยังไม่มีบอนสีในชื่อของกุเปรันนะครับก็หาซื้อมาปลูกได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับต้นบอนสีต้นนี้ราคา อ่าไม่แรงมากนะครับก็สามารถหยิบหยิบมาปลูกได้นะครับ สวยมากนะครับต้นนี้ การปลูกก็จะเป็นปลูกลักษณะเหมือนบอนสีทั่วไปนะครับก็จะมีดินปลูกนะครับแล้วก็การดูแลนะครับถ้ายังไม่มีโรงอบก็แนะนำให้ใส่ถุงนะครับถุงพลาสติกอบไว้นะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องรออีกใบหนึ่งนะครับแต่ว่าการกัดสีนั้นสวยมากแล้วนะครับ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบอนสีต้นนี้ถูกใจเพื่อนๆคนไหนบ้างครับถ้าสนใจนะครับก็รออีกนิดนึงนะครับก็จะมีพันธุ์ออกมานะครับต้นพันธุ์ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นผ่าหัวหรือไม่ก็แยกหน่อออกมานะครับถ้าต้นพันธุ์ต้นนี้นะครับ เหมาะสมแล้วก็ผมก็จะทำการขยายพันธุ์และก็ เพิ่มจำนวนนะครับสายพันธุ์ออกมานะครับ รออีกสักระยะหนึ่งนะครับแต่ว่าเห็นอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับภาพที่มีการกัดสีมากกว่านี้นะครับต้นถ้าต้นอายุมากขึ้นจะมีการกัดสีมากกว่านี้ นะครับ กัดสีมากกว่านี้ นะครับ ปลายใบแหลมมากนะครับเป็นทรงใบไทยนะครับเป็นทรงใบไทยใบยาว นะครับ ไม่คิดเลยนะครับว่ามันจะสวยขนาดนี้กัดสีออกมาแล้วนะครับ คือสุดท้ายนี้นะครับพญากุเปรันนะครับเป็นบอนสีที่สามารถหาหานำมาหาสะสมได้นะครับโดยไม่ต้องอรอนะครับ ถ้าอยาก ถ้าอยากสะสมบอนสีต้นนี้นะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตได้นะครับแล้วก็เพจต่างๆนะครับเพจบอนสีต่างๆนะครับสามารถนำมาสะสมได้นะครับ จะอยู่ในตับรามเกียรติ์นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับสำหรับคนที่ ชอบนะครับก็ขอกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตาม ช่องของเรานะครับด้วยนะครับ ช่อง Tree graden นะครับ แล้วก็สำหรับคนไหนที่ติดตามนะก็ขอขอบคุณและเป็นกำลังใจ ให้สำหรับคนที่ ทำบอนสีแล้วก็เลี้ยงบอนสีให้ประสบผลสำเร็จนะครับ ขายได้ราคาเยอะๆนะครับเราก็อยู่ในวงการบอนสีแล้วก็เพิ่งเข้ามาอยู่ในวงการบอนสีนะครับแล้วก็ ต้องช่วยกันพัฒนานะครับวงการบอนสีให้ มีความใหม่แตกต่างนะครับแล้วก็สามารถอยู่กับเราได้ไปจนชั่วลูกชั่วหลานนะครับสำหรับวันนี้ทางเพจ สำหรับวันนี้ทางช่องของเรานะครับ Tree graden ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ